สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาค่ะมาหาเห็ดนำกันเด้อคุณละค่ะป่าป่าไม้แถวเพิ่นสะบวกเนาะค่ะเนาะเด้อยายเห็นแล้วนี่ค่ะเห็ดละโงกหรือเห็ดขี้กระดักกระเดือนนี่ละจ้ะนี่จ้ะโอ้หักจ้ะหักดอกเดียวเนาะค่ะโอ้พ่อใหญ่เพิ่นเห็นโอ้นี่ค่ะโอ้มาพ่ออีกหมู่หนึ่งจ้ะย่างแห้งกับบ่ได้พี่น้องสิเหยียบเพิ่นคุณค่ะโอ้ยโอ้สิพุดเลยดอกมันกำลังน้อยๆอยู่จ้ะนี่ยายเก็บมาสองดอกนะคะกำลังพอดีแกงค่ะ ทุกคนนี่จ้ะนี่ค่ะอืม <laughs> พอดีแกงจ้ะงามค่ะโอ้นอกสินี่นี่ครับนี่ค่ะเบิ่งบ่ค่ะก็บ่เห็นทุกคน นี่จ้ะฮะโอ้หมดหมดไข่หมดจ้ะนี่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 พูดมาสิไข่หมดสีแดงแดงส้มๆนี่ค่ะ Ja, ja, ja. Du musst auch machen, die erstmal. โอ้ยพี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ ทุกคน อืมอืมดอกพอดีกินกำลังพอดีแกงจ้ะบ่มีแมงมีมา มีหมดจ้ะน่ะนี่ค่ะเบิ่งบ่ค่ะก็บ่เห็นไงทุกคน เอ้ากระเด็นกระดอนโอ้ยดอกงามค่ะ นี่จ้ะกำลังออกค่ะทุกคน นี่ได้เอาแล้วเนาะนี่น้อยก็ได้ได้ต้องเพิ่นแล้วใส่ละใส่ละโอ้ยนี่ มือถือแล้วจ้ะนี่น้อยเอ้ยพ่อใหญ่หัวมือได้ต้องเพิ่นแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ งามค่ะงาม นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาแดงสวยๆอ่อนๆจ้ะ เห็ดผึ้งขาแดง ดูเห็นดอกดึงเนาะค่ะ เห็นสะบัวกับเห็ดพวกท่านออกจ้ะ นี่จ้ะสวยงามค่ะ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นค่ะทุกคน โดนเห็นดอกหนึงย้ายเนาะค่ะ <laughs> นี่จ้ะ ใส่ละอีกดอกหนึ่งเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่จ้ะ อืม หยาดแมงหยาดหอย นี่จ้ะ อันนี้เห็ดอัน เห็ดดินเนาะจ้ะ เห็ดนาแหละ <laughs> หอยกินไปแล้วครึ่งหนึ่งจ้ะ บ่เป็นหยัง นี่จ้ะ อุ้ยดอกงามค่ะทุกคน ดอกงามๆจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง พอดีกินซ้ำนี่ บ่มีแมงกินเนาะจ้ะ พี่ค่ะดอกหนึ่งใส่แล้ว โอ้ตา <laughs> เกือบพ่อใหญ่เหยียบ นี่จ้ะ โอ้ยหั่นหัวหัก แห้งน้อยแห้งหักเนาะ นี่ค่ะ กำลังพอดีกิน เห็ดผึ้งขาแดงเนาะจ้ะ ไปค่ะหาตัว
จ้านอกายคืออะไรนี่ โอ้ยหน่อยนิดจ้ะเก็บยายบ่เห็น เดี๋ยวพี่หาจ้ะพี่น้องนี่ค่ะพอดีดอกละคำอืมเบิดแล้วบ่ ขามมาสองปลา <laughs> มาหยาดอันหอยจ้ะงามงาม เอ๊ะ นี่จ้ะ งามค่ะ ผึ้งขาแดงเนาะจ้ะเนาะ โอ้หัวหัก นี่จ้ะ <laughs> เพิ่นเฝ้าเพิ่นเฝ้าทากจ้ะทากนี่ตัวเป็นไง กินไปแล้วหน่อยหนึ่งจ้ะขอซะเด้อ งามงามอยู่จ้ะนั่นดอกหนึ่ง น้อยๆ อืม ไม่เกี่ยวจ้ะ นี่ค่ะ <laughs> หมุนรถจ้ะพี่น้อง ได้เคลียร์เอาจ้ะ นี่จ้ะ งามค่ะ ดอกพอดีกิน หาต่อจ้ะ นี่ค่ะ อ้าวหัวหักพี่น้อง <laughs> หัวหักหัวหัก นี่จ้ะ ดอกงามๆค่ะ เห็ดผึ้งขาแดง นี่จ้ะใช่ละนี่โอ้ยหัวหักเบิดพี่น้อง อืม นี่ค่ะดอกนึง
เห็ดผึ้งขาแดงโอ้ โอ้ดอกนึง นี่ค่ะ นี่ โอ้ หัวหักขาหักนี่จ้ะ อือ อือ <laughs> นี่ยายเอากระตาไว้รถแล้วค่ะ ลองมาอีกปลาฝั่งหนึ่งเนาะค่ะฝั่งทาง พุ่นค่ะพุ่น ก็สิได้พอแกงหน่อยนี่แหละจ้ะ อืม นี่ค่ะ อ่ะกองไว้ก่อนนะคะเนาะ นี่จ้ะ อืม ยายไม่ได้เอามีดมาเนาะค่ะโอ้ยหัก <laughs> นี่ค่ะปล่อยไว้ให้เป็นเสื้อ นี่จ้ะ งามค่ะงาม สวยงามค่ะ โอ้ยปุ่น หันไม่ได้เอาตะกร้ามาแบบนี้เอ้ยกระตะกร้ามาจ้ะ เอ้ยเฮ้ย <laughs> ขออภัยจ้ะ แม่งลิ้นมาหน่อย สวยงามจ้ะ นี่ค่ะ เอ้ยพอดีแกงได้แกงหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง พุ่นฟังพุ่นอีกกำลังออก มาแม่นทีหลังสัตว์เนี่ย
จุจี จุจีเยอรมัน หากินเห็ดคือกันจ้ะ นะ แบบจุจีบ้านเฮา ง่ายๆเบิ่ง จ้ะ จุจีเยอรมันเนาะค่ะเนาะ ไป
จ้ะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ผลงาน ได้อันแกงหนึ่งนี่แหละเนาะค่ะ ได้พัดหนึ่งแกงหนึ่งจ้ะ เฮ็ดอันผึ้งขาแดงเนาะค่ะกำลังออกจ้ะ ผึ้งสิพ่อปลาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยายก็เพิ่งมาหาใหม่เนาะค่ะ แถวอันติดเดนมาร์กเนาะจ้ะ เป็นสบบอกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สุขุสุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมายายเนาะบ่ว่าผู้เขามาส้มใหม่ส้มเก่าเนาะจ้ะไปเมื่อค่ะพี่น้อง ยายก็ขอบคุณสุขุสุคนเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า